เพื่อไทยจี้ประยุทธ์ยุบสภาซัด 8 ปีประชาชนไม่มีความสุข 16 ธันวาคม 2565 นายสมคิด เชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้านเปิดเผยว่าการที่พลเอกประยุทธ์ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีที่ประชุมสภาล่มบ่อยเป็นเรื่องของสภานั้น การพูดเช่นนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วทำให้สภาล่มบ่อยจะเป็นรัฐบาลไปทำไม การพูดเช่นนี้เป็นการปัสสาวะให้พ้นตัวในฐานะพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้ารัฐบาล เป็นเสียงข้างมากจะมาปัสสาวะแบบนี้ไม่ได้ เป็นผู้บริหารเป็นนายกรัฐมนตรีจะมาหนีแบบนี้ไม่ได้ อยากให้ไปถามนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาที่เคยพูดไว้ว่าเรื่ององค์ประชุมเป็นเรื่องของรัฐบาล ดังนั้นการที่สภาล่มก็มาจากฝ่ายรัฐบาล แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่เกี่ยว กินยาผิดซองหรือเปล่านายสมคิดกล่าวว่าส่วนที่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าไม่ได้ไปต่อก็เสียใจ อยากบอกว่า 8 ปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนไม่เคยมีความสุขเลย อยากให้เลิกฝันถ้าอยากลงการเมืองให้มาต่อสู้กันในสนามเลือกตั้ง อย่ากลัวการเลือกตั้งต้องเข้าใจการเมืองว่าพี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินพลเอกประยุทธ์อยู่มา 8 ปี ถ้ายังไม่พอใจก็มาสู้กันในสนามเลือกตั้ง ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะให้พรรคการเมืองไหนเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล การที่ออกมาพูดว่าสภาล่มไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี อย่ามาเป็นรัฐบาลเลยยุบสภาไปเลยดีกว่า เพราะแค่คุมเสียงในสภายังทำไม่ได้ แล้วจะไปสร้างความสุขให้ประชาชนได้อย่างไร นายสมคิดกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand